สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคน นาฏศิลป์ออนไลน์ บายคุณครูหนึ่งฤทัยนะคะ ในวันนี้กลับมาพบกันค่ะสำหรับความรู้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ สัปดาห์นี้เป็นการเรียนในสัปดาห์ที่สิบสี่แล้วค่ะ ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักในการชมการแสดง หนึ่ง ควรศึกษาเกี่ยวกับท่ารำของนาฏศิลป์ไทย ซึ่งจัดได้ว่าเป็นภาษาชนิดหนึ่ง ซึ่งใช้สื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจถึงกิริยา อาการ และความรู้สึก ตลอดจนอารมณ์ของผู้แสดง มีทั้งท่ารำตามธรรมชาติ และท่าที่ประดิษฐ์ให้วิจิตรสวยงามกว่าธรรมชาติ ผู้ชมที่ดีจะต้องเรียนรู้ความหมาย และลีลาท่ารำต่างๆของนาฏศิลป์ไทย ให้เข้าใจเป็นพื้นฐานก่อนนะคะ สอง เข้าใจเกี่ยวกับภาษาหรือคำร้องของเพลงต่างๆ จะต้องใช้ดนตรีและเพลงเข้าประกอบ ซึ่งอาจจะมีทั้งเพลงขับร้องและเพลงบรรเลง ในเรื่องเพลงร้องนั้นจะมีคำร้องหรือเนื้อร้องประกอบด้วย บทร้องเพลงไทยส่วนมากจะเป็นคำประพันธ์ประเภทกลอนแปดหรือกลอนสุภาพค่ะ สาม มีความหมายเข้าใจเกี่ยวกับดนตรีและเพลงต่างๆ นาฏศิลป์จำเป็นต้องมีดนตรีบรรเลงประกอบขณะแสดง ซึ่งอาจจะเป็นแบบพื้นเมืองหรือแบบสมัยนิยม ผู้ชมจะต้องฟังเพลงให้เข้าใจทั้งลีลา ทำนอง สำเนียงของเพลง ตลอดจนจังหวะอารมณ์ด้วย เช่น เข้าใจว่าเพลงสำเนียงมอญ พม่า ลาว สี่ เข้าใจเกี่ยวกับการแต่งกายและแต่งหน้าของผู้แสดง ผู้ชมควรดูให้เข้าใจว่าการแต่งกายเหมาะสมกับบรรยากาศและประเภทของการแสดงหรือไม่ เสื้อผ้า เครื่องประดับ และอุปกรณ์ต่างๆ รวมทั้งการแต่งหน้าด้วยว่าเหมาะสมกลมกลืนกันหรือไม่ เช่น เหมาะสมกับฐานะหรือบทของผู้แสดงหรือไม่นะคะ ห้า เข้าใจถึงการออกแบบฉากและการใช้แสงและเสียง ผู้ชมที่ดีต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องฉาก สถานที่ และสถานการณ์ต่างๆของการแสดง คือต้องดูให้เข้าใจว่าเหมาะสมกับการแสดงหรือไม่ บรรยากาศ แสง หรือเสียงที่ใช้นั้นเหมาะสมกับลักษณะของการแสดงเพียงใดค่ะ หก เข้าใจเกี่ยวกับบทบาทและฐานะของตัวแสดง คือ การแสดงที่เป็นเรื่องราวต้องมีตัวแสดงหลายบท ซึ่งจะต้องแบ่งออกตามฐานะในเรื่องนั้นๆ เช่น พระเอก นางเอก และตัวเอกค่ะ เจ็ด เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการแสดงในกรณีที่เล่นเป็นเรื่องราว เช่น โขน ละคร ผู้ชมต้องติดตามการแสดงให้ต่อเนื่องกัน ถึงจะเข้าใจถึงเรื่องราวต่างๆ ว่าใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร แปด ควรมีอารมณ์ร่วมกับการแสดง การแสดงนาฏศิลป์ได้บรรจุเอาลีลาท่าทาง หรืออารมณ์ต่างๆของผู้แสดงไว้มากมาย ผู้ชมที่ดีควรมีส่วนร่วมกับผู้แสดงด้วย เช่น สนุกสนาน เฮฮาไปด้วย จะทำให้ได้รสของการแสดงอย่างเต็มที่ และผู้แสดงจะสนุกสนาน มีอารมณ์และกำลังใจในการแสดงอีกด้วยค่ะ เก้า ควรมีมารยาทในการชมการแสดงคือ ปรบมือให้เกียรติก่อนแสดง และหลังจากการแสดงจบในแต่ละชุด ไม่ควรส่งเสียงโห่ร้องเป็นการล้อเลียนหรือเยาะเย้ยในขณะที่การแสดงนั้นไม่ถูกใจ หรือมีข้อผิดพลาดค่ะ สิบ ควรไปถึงสถานที่แสดงก่อนเวลา เพื่อจะได้เตรียมตัวให้พร้อม และได้ชมการแสดงตั้งแต่เริ่มต้นค่ะ เมื่อเรียนจบแล้วมาทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยโปรแกรม Google Form กันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ